เบิร์นมาสวยครับสุโขทัยยังไล่ไม่จนเหมือนกันพิธิวัฒน์ ชนะหลอกแล้วชนานันท์ให้มาที่ชนาทิพย์ชนาทิพย์ดึงแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับห้าประตูต่อศูนย์ชนาทิพย์สงกระสินครับหลุดเดี่ยวเข้าไปซัดให้บีจีปทุมออกนำไปไกลเลยครับลูกนี้
นาทีที่ หกสิบสาม ครับ บี จี หนีสุโขทัยนะครับ ห้าประตูต่อศูนย์ครับจากชนาธิปสงกระสินนะครับตัวสำรองครับ โอ้เล็กแรกนี่ก็ทำประตูสุโขทัยได้นะครับ
ใช่ครับ
ชนาธิปเกมนี้เล่นในบ้านทำประตูได้เช่นเดียวกันนะครับก็ช่วย บี จี นำห้าประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะครับจากชนาธิปสงกระสินนะครับแล้วเป็นประตูที่สี่ของเขาครับ
ลูกนี้ต้องชมตั้งแต่ชนาทิพย์ข้ามหล่อนะครับแล้วชนานันท์เบิ้ลเร็วมาไม่มีประตูแต่มีแอสซิสต์นะครับชนานันท์
ครับ ดูจังหวะสเปดนะครับของโดนดึงไปนิดนึงด้วยนะครับแต่ก็ยังแข็งแกร่งครับดูครับจังหวะเบิ้ลของ ชนานันท์ครับมาที่ชนาธิปครับ โซด้ายังพยายามดึงเกี่ยวแขนไว้หน่อยนึงแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ทำลายจังหวะในการยิงประตูของ ชนาธิปนะครับลูกนี้
เหมือนสะบัดมือออกกันนะ
ครับ ว่าอยู่ในเขตโทษด้วย
อ่า ชนะส่งให้ชนะ
ครับ
ชนานันท์ส่งให้ชนาทิพย์โอเค
สุดท้ายเป็นประตูที่ห้าครับ
อ่าประตูที่ห้า